คุณผู้ชมสังเกตไหมครับ สังเกตไหมครับว่าแต่ละคู่ในวันนี้ก็จะมีเรื่องพีคๆของแต่ละคู่ที่ต่างกันไป
ค่ะเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ของทุกคู่ถูกไหมมีอะไรพีคกว่านี้อีกไหมคะ
ฮะ คู่นี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือว่ามาเจอกันโดยบังเอิญอย่างข้าวผัดกวีเมื่อสักครู่นี้ก็คือข้าวผัดรู้เลย
ผู้หญิงรู้
มาดักรอแต่อันนี้คือมาเจอแบบโอ้โห
อืม
มาปะกันแหมที่นี่
เฮ้ย นี่คือผู้ชายที่ฉันแอบชอบอยู่
ใช่
อะไรมันจะพรหมลิขิตขนาดนั้น
และในที่สุดวันนี้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามพาลูกมาเที่ยวรายการเราเช่นกัน
โอ้โหมา
อ่ะโอเคต้อนรับหนุ่มโสดสาวโสดคู่นี้ครับคัดจังและนานินครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อนรับ กลับบ้านแล้วกันใช้คำนี้คืนสู่เหย้าอีกครั้ง นี่เป็นหนุ่มโสดสาวโสดจากซีซั่นสิบเอ็ดนะเป็นยังไง
ยาวนานนะ
บรรยากาศเดิมๆแต่เพิ่มเติมโซฟาเข้าไป
อ๋อขอบคุณมากครับ
ได้กลับมาอีกครั้งเป็นไงพวกคุณรู้สึกยังไงครับ
<laughs> ก็เอ่อ
เหมือนได้กลับบ้านเก่า
กลับมา
ฮะโอเคทีนี้
เรื่องราวของเขาเป็นยังไงนะ
เรามาดูกันก่อนวันที่เขาเจอกันทบทวนความหลังกันหน่อยครับคุณผู้ชมหนุ่มโสดคนต่อไป
สวัสดีครับ
อ่าเออ
ผมชื่อคาซึฮิโตะฮาระนะครับ ชื่อเล่นชื่อคัตจัง หน้าหนาวมีแต่คนขึ้นเขา
เออ เอาไง
ครับ
เออ
ครับครับโอเคฮะโอเค
เอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเค take two take two คัดจังอ่ะ
ฮะ ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้นโอเคครับ
เออเออเอาขึ้นเออ
Take two
ครับ
ช่วงหน้าหนาวมีแต่คนขึ้นเขาแต่ถ้าเธอขึ้นเรา
เออ เออ
เธอจะลืมเขาทันที
โอ้โห
เฮ้ย อาจารย์คุณเป็นคนญี่ปุ่น
ใช่ครับเป็นคนญี่ปุ่นครับ
ครับผม
เป็นลูกครึ่งครับ
อ่าคุณมาอยู่เมืองไทยนานหรือยังครับ
ผมมาตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ
มีเหตุผลอะไรที่เลือกมาอยู่เมืองไทย
ผมมีสามเหตุผลที่มาอยู่เมืองไทย
อ่า
หนึ่ง
หนึ่ง เป็นประเทศของคุณแม่ อยากมาลองอยู่
เออ อ่า
สอง
สาวไทยสวยมาก
นี่
และข้อสาม
ข้อสามมาอยู่เมืองไทยแล้วมีคนชมผมว่าหล่อเยอะมาก
อ๋อแล้วอยู่ญี่ปุ่นน่ะ
ไม่เคยมีเลย
คนนี้ดียังไง
เอ่อ รู้จักกันค่ะ
ฮะเคยเห็นกัน
ก็เป็นเพื่อนกันไงเพื่อนมันน่ามากเลยนะ
อ๋อ
เอาเอาตกลงนี่รู้จักกันจริงๆเหรอเนี่ย
อ๋อ
รู้จักครับ
มันน่ามากเลยนะว่าหล่อเนี่ยฮะ
เคย
อ๋อรู้จักกัน
รู้จักกันค่ะ
อ๋อบังเอิญรู้จักกันเคยรู้จักกันอ๋อเปิดไฟไว้ก่อนดูก่อน
ใช่หล่อทุกวันอยู่แล้ว
ก็เปิดไฟไว้ให้มันอ่ะเดี๋ยวมันก็มาปิดเอง
และสุดท้ายท้ายสุดหนุ่มโสดคนนี้จะรอดชีวิตหรือไม่
เฮ้ยสงสารนางนางน่ารัก
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
อ้าวอีนานีม
เอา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 
นี่คือเปิดไฟให้เพื่อนเงี้ยเหรอ
เอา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 
คือยังไงหรือว่าอยากได้เอง
เอาไปรับมาเลย
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วทุกคนก็แบบพร้อมใจกันดับไฟอย่างเงี้ยเหรอแล้วเหลือคุณโล่ไว้อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหเอาละ
เอาคุณคุณคะถึงแม้ว่าจะเพื่อนเพื่อนอะไรคุณก็ต้องจับมือ
อืมครับผม
เออ
อ่ะไปเพราะนั้นไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
ของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะ
ว้าว แนะนำแขกรับเชิญอีกคนให้
อ๋อค่ะ
อ้าว
เรารู้จักหนะฮะสวัสดีครับคุณอะไรครับ
น้องไคโอครับ
โอเค
น้องน้องชื่อไคโอครับ
ไคโอโอเค
ไคโอ
น้องชื่อไคโอครับ
ไคโออาจจะเป็นช่วงเวลาง่วงนอนอยู่นะฮะอ่ะจากวันนี้ถึงวันนั้นนี่กี่ปีมาแล้วครับ
ห้าปีค่ะ
ห้าปีนะฮะมีพยานรักออกมาอีกหนึ่งคน
ว่า มีพยาน
แน่นอนในทุกความรัก ถ้าเราพูดแต่ในมุมสวยงามมันก็น่ารักดีแต่ในความเป็นจริงคุณผู้ชมทราบดีว่า เส้นทางความรักของทุกคู่นั้นมันย่อมมีเรื่องที่เป็นอุปสรรคอ่ะให้คู่คุณเล่าดีกว่าว่าอะไรเป็นอุปสรรคอะไรเป็นความยากลำบากในชีวิตคู่คุณสองคน
น่าจะนานี <laughs> รู้ดีที่สุดเลย
คุณแม่ของคัดจังค่ะ
คุณแม่ของคัดจัง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็
ทำไมนะครับคุณแม่
คุณ
ค่อนข้างจะเป็นคนแบบ
เจ้าระเบียบนิด
เจ้าระเบียบนะครับ
อ่า
นึงค่ะแล้วเขาก็ชอบผู้หญิงเรียบร้อยพับเพียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แต่ซึ่งหนูในรายการอย่างที่เห็นก็คือ แก่นเฟี้ยว เขาก็เลยไม่ชอบ และอีกอย่างเขาก็เป็นห่วง
คือแม่ผัวลูกสะใภ้อันนี้
คุณแม่เป็นห่วง
ใช่ใช่ค่ะ
คลาสสิกเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
คัดจังก็เพิ่งมาเมืองไทยแล้วไอเราก็เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วเหลือเกิน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เข้าตาแม่ผัวเลยว่างั้นเถอะ
แม่ชอบอะไรเรียบร้อยเรียบร้อย
ถูก
อ่า
เรียบร้อยพับเพียบค่ะ
ต้องครับ
แล้วทำยังไงอะมันถึงแบบฝ่าด่านตรงนั้นมาได้
คุณเอา
ก็
ระยะเวลาค่ะ
ระยะเวลา
แล้วก็เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยด้วยแบบให้ดูเรียบร้อยมากขึ้นคุยกับลูกเขาแบบสุภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วจนมาถึงวันนี้ล่ะฮะทัศนคติความรู้สึกของคุณแม่ที่มีต่อนานินดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ แต่เขาก็ยังแบบว่า อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยนี่เขาจะพยายามแบบค่อยๆปรับเปลี่ยนนิสัยเราสอนเราทุกๆอย่างนะคะ
อืม แต่ก็ในมาแนวสอนไม่ได้ against เราในการที่แบบ เพราะยังไงเราก็เป็นครอบครัวกันไปแล้วถูกไหม
ฮะ
ใช่
คือ
ใช่ค่ะ
ครับ
พูดง่ายๆว่าก็ยังอยู่ในสายตาคุณแม่ตลอด
อืม
ครับผม <chuckles>
ทีนี้มาถึงความรักของคุณทั้งสองคน
ครับ
ลูกคนแรกนี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนนะฮะ
ครับ
คัดจังเป็นพ่อคนแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงครับ
ใช่ ก็เปลี่ยนไปเยอะมากครับก็ ก่อนนี้ก็แบบค่อนข้างจะเป็นแบบดีดหน่อย <chuckles> อย่างที่เห็นในไอ้ตอนนั้นก็ตอนนี้ก็
ฮะ
เริ่มใจเย็นขึ้นนิดหนึ่งครับก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับแล้วก็
ครับ
แบบรู้สึกเอ่อดีใจที่มีครอบครัว
ครับ
กับของตัวเองครับ
จากเป็นเพื่อนกัน <laughs> วันนี้กลายเป็นสามีภรรยามีลูกหนึ่งคนแล้ว นานินความรู้สึกคุณเป็นยังไงครับ
ยังรักเขาเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังทำทุกอย่างตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คือทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับ
ก็สัญญากับเขาไว้ตั้งแต่วันแรกคือจะเป็นแฟนเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
อ๋อมีการสัญญากันไว้ตั้งแต่แรก
ใช่
อืม
อันนี้บอกว่าจะเป็นแฟนที่ดี คุณล่ะคะ สัญญาอะไรกับเขา
อ่าก็อ่าเหมือนกันครับก็อยากให้เขารู้สึกอบอุ่นตลอดครับ
และที่สำคัญก็คือว่าในโอกาสพิเศษแบบนี้ครบรอบ สิบ ปี เทคมีเอาท์ แบบนี้นะฮะ ทั้งคู่ได้กลับมาที่ที่ได้เจอกัน วันนี้พาลูกมาเที่ยวด้วย นานินมีเรื่องสำคัญ อยากจะใช้โอกาสนี้บอกคัดจัง
อ๋อโอเค
โอเคอ่ะ แต่นี่มีมาพร้อมของด้วยครับ
นี่มีของขวัญมามอบให้
ค่ะ ตัวเล็กขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ตั้งแต่เริ่มคบกันมาคือคัจจังก็เป็นคนให้ดอกไม้มาโดยตลอด แล้วก็ในวันที่คลอดลูกก็ไม่ได้อยู่ก็เลยอยากจะให้ดอกไม้
อือฮึ <chuckles> ขอบคุณครับ
อันนี้
<chuckles> น่ารักมาก
แล้วก็มีของขวัญพิเศษจะเซอร์ไพรส์
เหรอ
ในวันที่ลูกคนแรกคลอดไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าอันนี้รับรองว่าเป็นของขวัญที่ทำให้คัจจังแบบดีใจมาก
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
จริงดิ
จริง
ไม่ใช่
คืออะไรครับ
ดีใจด้วยนะ
คือ คือคืออะไร
คือคือคือ
คืออะไรฮะ
ที่ธนาคารแล้วก็เอ๊ะไปซาวมาแล้วเหรอ
ใช่
อ้าว
หมายความว่าไง
อ้าว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 หมายความ หมายความว่าไง หมายความว่าไงฮะ
มีน้องค่ะ
โอ้พี่เหมือนรู้ว่าจะโดน
พี่ตกใจพี่ตกใจ
โดนแบ่งความรัก คือโดนแบ่งความรัก
โอ้ครับค่ะ
ยินดีด้วยนะคะจะมีน้องแล้ว
ยังไงนานิน อันนี้คือคุณไปอัลตราซาวด์มาเรียบร้อย ไปตรวจมาเรียบร้อย
ค่ะ
กี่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 อาทิตย์กี่เดือน
กี่วีค
ห้าวีคค่ะ
อ๋อเหรอ
ครับครับครับ
โอ้โห เอาแล้วคุณผู้ชม โอ้โห
สุดจริงเหรอ
ครับครับ
อ่ะแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะกับที่บอกว่าท้องคลอดตอนแรกคนแรกไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เพราะว่าตอนนั้นช่วงโควิดนะคะไม่กล้าคลอดในกรุงเทพก็เลยกลับไปคลอดที่บ้านคือที่ใต้แล้วก็เหมือนกับว่าวันที่คลอดน้องคือเขาบินลงใต้ไม่ทันเพราะว่าไฟล์บินรอบสุดท้ายมันประมาณห้าโมงค่ะเขาไปไม่ทันก็เลยต้องเลื่อนเป็นอีกวันหนึ่งแทนเขาไม่ได้แบบเห็นหน้าลูกตอนคลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ใจคุณอะคุณอยากจะเข้าไปอยู่ด้วยตอน
อ๋อคือ
ก็
คลอด
ผมจำได้ว่าตอนที่ได้ยินข่าวว่าแฟนผม <chuckles> ครับครับครับมาหาป๊าป๊ามา
แลกกันแลกกันแลกกัน
มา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 
มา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 
เขาจะติดป๊าป๊ามากกว่าแม่
เออเงียบเลยนะ
ก็ <laughs> ก็ตอนที่ได้ยินว่าแฟนผมคลอดก็คือผมกำลังทำงานอยู่ ก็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 รู้สึกดีใจมากแล้วก็แบบน้ำตาไหลด้วย แล้วก็ก็กระโดดอยู่คนหนึ่งคนเดียว
ครับ ฮะ
ตอนขึ้น บี ที เอส
อ๋อก็กระโดดโลดเต้นอยู่คนเดียว
เพราะดีใจ
คนก็
แต่
ก็
บอกว่าเอ้ย
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าแบบเล่นเบาๆเพราะว่าแบบได้เป็นพ่ออย่างเงี้ยครับ
คือพูดง่ายๆว่าแต่ก็ไม่ได้โอกาสไปอยู่ในห้องคลอด
ใช่ครับ
ครั้งเดียวในชีวิตเลยนะ
นะ อ่านานีก็เลยบอกว่าโอเครอบแรกอาจจะพลาดแต่รอบสองนี่
อ๋อไม่พลาดแน่นอนค่ะ
มีโอกาสแก้ตัวนะฮะ
ใช่ค่ะ
แม่ต้องบอกเลยคุณผู้ชมฮะวันนี้มีแต่ข่าวดีจริงๆนะแล้วก็วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่นานีก็ใช้โอกาสนี้บอกพ่อเลยว่าเบอร์สองมาแล้วนะฮะ
Number two
ไม่ชอบไม่ว่าเธอ
เดาว่าพี่นี่อาจจะอิจฉาน้อง
เนี่ยรู้
คุณนะเขายังไม่ได้คลอดเลยคุณอิจฉาน้องแล้วโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยขอบคุณที่มาในรายการนะครับคัจจังกับนานินขอบคุณมาก
น่าจะอิจฉาแน่นอน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ